เด็กจะให้เด็กให้เด็ก สวัสดีนะคะ วันนี้น้าส้ม จะมาพูดคือประเพณีของไทยญาติพี่น้องทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นญาติพี่น้องปู่ย่าตายายนะคะเดี๋ยวก่อน
เจ้าเจ้าภาษาเนาะเจ้าภาษาถ่ายรูปเอา
นะคะ ลูกหลานนะคะ
เอาเสือใจ
คุณยา
หน้าหน้าแม่หน้ายายเนาะ
ป้า ป้าสวัสดีจ้า ป้าสวัสดีนะคะ
หน้าแม่หน้าโกนเนาะ
นะสวัสดีนะสวัสดีนะคะ อันนี้คือคลิปพิเศษนะคะ ลูกหลานนะคะ อันนี้ หนูหนูจ๋าลูกหลานนี่เห็นไหมวันนี้วันเด็กเขาก็ไปไปรับของเด็กมาสวัสดีค่ะหนูสวัสดีสวยๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วหนูละลูก อ้าวสวัสดีนะนี่อ่ะสวัสดีก่อนครับลูกอ่ะสวัสดีครับสวัสดีนะคะ ค่ะ โอ้ไอพับเพียบเลยครับอ่ะสวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆอ่าเด็กดีจ้าดีอ่ะสวัสดีไอ้หนูสวัสดีลูกเออ มองนี่มองโน้นนี่อ่าตอนนี้เขากำลัง เด็กเขากำลังอายอยู่นะคะ อายอายโอ้ ดูดูคุณป้านะคะคุณยายเขากำลังตามมานี่ค่ะ นี่คือประเพณีของไทยนะคะ เราควรสนับสนุนเนี่ย เห็นผ้าไหมไหมคะเนี่ยที่หนูโปรโมทไป ผ้าไหมเนี่ยของผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ยังไม่ไม่ให้ดูอย่างชัดเจนนะคะน้าส้มยังไม่ให้ดูอย่างชัดเจนนะคะ สวยไหมคะเนี่ย โอ้โห ยิ้มหวานด้วยค่ะ โอ้โห คุณ
หนึ่งสองสาม
คุณป้าชอบนะคะ เนี่ย ตอนนี้มีมีงานไหว้ศาลพระภูมินะคะนี่อาหารเด็กของพื้นภาคสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะ นี่สุดยอดเลย เห็นไหมคะ ของเราชาวบ้านชาวบ้านนะคะ โอ้ ชาวบ้านชาวบ้านละค่ะ
ดูรูปหน่อยสิ
ยังค่ะ เพราะว่าอัดเอาไว้นะคะ อันนี้คือแม่นะคะ แม่สุดที่รักนะคะกับพี่ แม่สุดที่รักเนี่ยรักมากเลย แม่คนนี้รักมากเนี่ยค่ะ เราเอาจำแบบว่าไม่ต้องไปแต่งตัวให้สวยงามหรอกค่ะ เราเป็นชาวบ้าน เราก็แต่งตัวธรรมดาอาหารปกตินะคะ นี่นี่นี่ โอเค ไปดูแม่ครัวของเรานะคะ แม่ครัวของน้าส้มที่ทำกับข้าวเก่งนะคะทอผ้าไหมก็เก่งนะคะ นี่แม่ครัวนะคะทำอะไรคะตอนนี้ทำอะไรคะ
กำลังลาบก้อยเนื้ออยู่
โอ้ยเห็นไหมคะลาบก้อยเนื้ออยู่นะคะ โอ้โหกำลังหั่นแล้วค่ะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้ทำเก่งมากนะคะ อร่อยมากแล้วยิ้มหวานทอผ้าไหมเก่ง ยังไม่เอาผ้าไหมมาโปรโมทนะคะเพราะว่าผ้าไหมสุรินทร์สวยมากเลยนะคะทอได้หลายแบบเนี่ยคนนี้ยิ้มหวานไหมเห็นไหมยิ้มแบบธรรมชาติ นี่โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ นี่ทูมูดทำคลิป อ๋อ อันนี้พ่อมดนะคะ
พอหมดเนาะ
พ่อมดค่ะ
ใครเนาะ
ชาวบ้านไหมคะ ก็แบบประโคลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ
พูดกับใคร
น้าส้มก็เอาสิ่งที่ดีมานะโปรโมทค่ะ
คือ คือให้ให้ไปรุ่นหน่อยคือคือทรงผมนี่ยังไม่ได้
จ้าแบบนี้แหละดีที่สุดแล้วค่ะค่ะ โอ้ยเดี๋ยวไปดูนักดนตรีนะคะตอนนี้ เขาก็เราก็ร้องกันทำมีความสุขกันธรรมดานะคะ ของชาวบ้านนะคะ ร้องแล้วโปรโมท นี่โหกลุ่มนั้น ธรรมดาคนเราเขาก็เลี้ยงเหล้ากันนะคะ แต่ น้าส้มก็จะไม่ให้ดูเยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ มีเนี่ยรถไถของพ่อ เอาไว้ไถนา ไถนานะคะ ไถนาค่ะ คนเรานะคะจังหวัดเนี่ยค่ะ ถึงเราจะอยู่เราไม่รวย แต่เราก็มีความสุขในการทำมาหากิน หรือว่าจะเลี้ยงเราก็ไม่ไม่ต้องไปจัดช้อนส้อมหรือเรากินด้วยมือ มือของเราแบบนี้แหละค่ะ ถ่ายภาพจริงๆที่ขึ้นมานะคะ โอเคนะคะ น้าส้มขอจบคลิป ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครอง
แล้วก็เจียรอาตลอดสบาย
นาแก้ว
ที่เซนมีบ้านโดนใต้เด้งที่น้องจะรับปริญญาเมาโทรจะนี่
แก้ว
อ้าวเออ เป็นได้เรียมจึงเลย
เน่เน่มือเอากับเมีย
นี่ก็หอมกับเมียนโอ้ยกับเมียนเน่
เออคนเจ้า
โอ้ตามันนี่ก็เบียร์ตาเบียร์ไม้ซอยเบียร์บางคน
ชาวบ้านเนี่ย
ก็รับ
สุข คนจะปริญญา
รับปริญญา
บ้านบ้านบ้าน
สราเออพอเออตายาย
บ้านจับบ้านการจับตรงการ
บ้านการเธอ
ถ้าบ้านโคกเอาตายเพียงผักโคก
โอ้พระโคก
โน่
มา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 เลย
นี่แก้วโคกเด้อนี่แก้วโคกค่ะนะ
เอายายตานามันใจเพอใจซีละกีก็นี่เพอโคกเด้อนะ เออ น้ำส้มเป๊ปซี่โคก
อนุกสรา
สราโทอ่ะ ปูก็สราโทสมัยไปเดิมเท้าสราโท